ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map ชินโด และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหา10หาง ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคฮะทุกคนฮะตอนนี้เนี่ย All Star นะครับได้มีบิ๊กมัม6ดาวเข้ามาแล้วนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าบิ๊กมัม6ดาวเนี่ยหายังไง แล้วก็มันจะโหดขนาดไหนนะครับ 3 2 1 ไปครับผมไอไอไอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าผู้เล่น All Star ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็คือว่าต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนิดนึงนะครับ ทุกคนครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะมา cast All Star เป็นหลักบ้างแล้วนะฮะก็จะมีทั้ง All Star ชินโดแล้วก็ Blox Fruits นะครับแล้วก็ map อื่นๆอีกเล็กๆน้อยๆนะฮะทุกคนครับ โอเค ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวอะไรให้ทุกคนดูนะครับนี่เลยที่เกาะอยู่บนไหล่ผมนะครับอีมนุษย์ป้าบิ๊กมัมนะฮะนี่สี่จักรพรรดินะแห่งท้องทะเลนะครับ ทุกคนครับโอ้โห แม่ทัพนี่เป็นไงโอ้โห มันแบบหน้ามันแบบดูแบบน่าเกลียดน่ากลัวครับทุกคนครับอีมนุษย์ป้า <laughs> อีมนุษย์ป้ามันเกาะไหล่ผมทุกคนเอามันออกไปที <laughs> โอเคครับทุกคนครับเรามาพูดถึงการได้บิ๊กมัมมาบ้างดีกว่านะครับ คือว่าเมื่อคืนเนี่ยดันมันเปิดตอนประมาณตี 2นะฮะแล้วน้องเขาก็ได้มานะครับเขาก็เลยให้ผมเนี่ยยืมเอามารีวิวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับ คือว่าในการได้บิ๊กมัมเนี่ยครับทุกคนเราเนี่ยจะต้องไปลงดันนะฮะ ดันตรงไหนครับ ให้เรากดมาตรง summon ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีดันอยู่ตรงนี้ ทุกคนเห็นถ้ำสีฟ้าๆนี้ไหมก็คือว่าเราต้องมาลงดันอันนี้นะครับ ดันมันจะไม่บอกนะครับว่ามันจะเปิดกี่โมง แต่ว่ามันจะบอกล่วงหน้าเราประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ทุกคนครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงนี่แหละ มันจะขึ้นตัวเลขนะครับ แสดงว่าดันเนี่ยมันได้บอกล่วงหน้าเราแล้ว แต่มันจะไม่บอกนะว่ามันจะเกิดกี่โมงเข้าใจไหมคือมันสุ่มเกิดได้ทุกเวลาเลยครับ แต่ว่ามันจะให้เวลาเราเนี่ยเตรียมตัวประมาณ1-2 ชั่วโมงนะครับในการลงประมาณนี้นะครับ ทุกคนโอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพบรรยากาศที่ผมไปลงเอาบิ๊กมัมมาเนี่ยมาให้ดูก็แล้วกันนะครับว่ามีวิธีการลงยังไงบ้าง แล้ว map มันเป็นยังไง แล้วควรทำยังไงนะครับ ถึงจะผ่านได้แบบง่ายๆแบบ easy easy นะฮะโอเคครับทุกคนเราไปดูบรรยากาศการลงกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูรีวิวก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ 3 2 1 ไปครับผม โอเคครับทุกคนฮะแล้วนี่นะครับก็คือบรรยากาศในการลงดันของบิ๊กมัมนะครับทุกคนคือว่าดันของบิ๊กมัมเนี่ยมันจะมี 21 wave นะครับใน 21 wave เนี่ยนะครับเราก็จะต้องกันฐานเนี่ยทั้งหมด 4 ทางนะทุกคนครับมันจะมีข้างบน 2 ทางนะครับแล้วก็ข้างล่าง 2 ทางเห็นไหมทุกคนครับนี่เลยข้างบนแล้วก็มันจะมีซ้ายกับขวา แล้วก็ข้างล่างมันก็จะมีซ้ายกับขวาเหมือนกันนะครับ ที่จำเป็นเลยนะครับที่จะต้องกันเนี่ยก็จะมีฝั่งข้างล่างนะครับเพราะว่าฝั่งข้างล่างเนี่ยมันเดินแป๊บเดียวก็ถึงฐานเราแล้วนะทุกคนครับเราเนี่ยจะต้องเอาคน damage เยอะๆนะครับแล้วก็คนโหดๆเนี่ยมากันข้างล่าง2ทางให้หมดเลยนะทุกคนครับคือมันจะกันได้ดีมากคือเอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับทุกคนมันก็จะมีตัวแอร์ที่แบบน่ากลัวเป็นบางช่วงนะครับแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนี่ก็คือขนาดเนี้ยผ่านชิลมากครับทุกคน <laughs> คือปกติอะตัวไม่เยอะขนาดนี้มันก็ผ่านได้ครับทุกคนครับคือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าที่เราไม่ผ่านกันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคนน้อยนะครับตัวละครที่เอามานะครับมันกากเกินไปนะทุกคนอย่างเช่นแบบว่าเอาจริงๆบางตัวก็ไม่กากแต่ว่ามันไม่เหมาะกับสถานการณ์นะทุกคนครับถ้าให้แนะนำเนี่ยก็มีโทโดนะครับเจนอสแล้วก็เออร์วินนะครับแล้วก็ลูฟี่นะทุกคน แล้วก็ถ้าตัวตีแอร์เนี่ยเอาซาสึเกะมาก็ได้ครับเพราะว่าคาคาชิเนี่ยถ้าเอามาเนี่ยเพื่อนมันจะ lag นะทุกคนครับเพื่อนของเราเนี่ยที่ลงด้วยกันเขาจะ lag นะแล้วพอหลุดปุ๊บบางทีตัวละครไม่พอหรือคนไม่พออย่างเงี้ยครับมันก็จะหลุดไปบางทีหลุดไปหลายคนอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เราแพ้ได้เหมือนกันนะครับเราก็อย่าทำให้เพื่อน lag เลยครับทุกคนครับเรานะครับก็มีหน้าที่เนี่ยการให้ถึง wave 21 พอ wave 21 นะครับมันก็จะมีบอสออกมาทั้งหมด 4 ทางเลยนะทุกคนครับก็ถ้าบอสตายหมดแล้วเนี่ยมันก็จะได้ของมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวมันจะมีขึ้นมานะครับเดี๋ยวทุกคนสังเกตดูนะครับมันจะ drop ตัว EXP นะครับถ้าใครดวงดีเนี่ยก็จะได้เป็นบิ๊กมัมนะครับทุกคนครับแต่ว่าผมดวงซวยได้ EXP มาเองไงก็เลยแบบต้องไปยืมน้องคนอื่นเขามานะครับ โอเคครับทุกคนฮะคราวนี้นะครับเรามาดูรีวิวบิ๊กมัมกันบ้างดีกว่านะครับ ก็คือว่าผมจะเริ่มวางบิ๊กมัมเลยนะครับบิ๊กมัมเนี่ยนะครับมันใช้เงินในการวางนะครับอยู่ที่750 บาทนะครับกดวางไปเลยนี่คุณบิ๊กมัมอีป้าอีป้าอีมนุษย์ป้าบิ๊กมัมนี่ทุกคนครับดูการโจมตีของเขาครับ ทุบพื้นตูมแบบนี้แล้วก็ดูครับมุมสูงบ้าง ตูม ประมาณนี้นะครับบิ๊กมัมเลเวล1นะครับบิ๊กมัมเนี่ยมันจะเป็นตัวละคร6ดาวนะฮะทุกคนครับ4จักรพรรดิเลยนะไม่6ดาวได้อย่างไรเล่าโอเคครับทุกคนบิ๊กมัมเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้นะครับเวล1เนี่ยตีอยู่695ระยะ22นะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ย 4.5 วินะครับทุกคนครับ อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ จะใช้ 3,000 บาท อัปเกรดเป็นขั้นที่ 1 นะครับ เราจะได้ระยะเพิ่มมา 25 ครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ย 2 วินะครับ แล้วก็ damage อีก 3,000 แล้วก็ได้ท่าใหม่นะครับ ทุกคนครับ กดอัพไปเลยนะครับ 3,000 นี่ทุกคนครับ โปรเมทิอุสนะครับนี่อุ้ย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 ท่าการโจมตีประมาณนี้ นี่เป็นการเอาโปรเมทิอุสมาพ่นไฟนะครับ นี่ เขาพูดอะไรบ้างไหมอะ เดี๋ยวนะ ปรับเป็นตัวสุดท้ายก่อน เหมือนเขาจะบ่นอะไรไม่รู้อะทุกคนครับ ฟังไม่ถนัดอะ เฮ้ยบิ๊กมัมมันอัพได้แค่3ขั้นเองเหรอครับ ทุกคนครับ บิ๊กมัมอัพได้แค่3ขั้นนะครับ พลังโจมตีของบิ๊กมัมนะครับ ตอนนี้เนี่ยขั้นที่1นะครับ อยู่ที่ 3,695 นะครับ ระยะ 47 แล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะครับ 6.5 วินาทีนะครับ ทุกคนครับ อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ จะใช้เงิน 4,250 นะครับ ได้ระยะเพิ่มมา 23 เลยนะทุกคนครับ แล้วก็เฮ้ยทุกคนผมลืมบอกไปว่าขั้นแรกนะครับ มันเป็น Full AOE นะ นี่ตอนยังไม่อัพนะครับ เห็นไหม มันเป็น Full AOE นะครับ พออัพเป็นขั้นแรกเสร็จปุ๊บ มันจะกลายเป็น AOE ทรงกลวยนะครับทุกคน นี่เป็นไง มันไม่ตีแอร์นะครับ ทุกคน มันตีแต่พื้นนะตอนนี้ โอเค อัพขั้นต่อไปเลยดีกว่า อัพขั้นต่อไปนะครับ ก็จะได้ระยะเพิ่มมา 23 ครับ การโจมตีเนี่ยบวกอีก 2 วินะครับ ความเร็ว แล้วก็บวก damage อีก 8,000 นะฮะ แล้วก็ได้ท่าใหม่ด้วยนะครับ ทุกคนครับ อัพไปเลยครับ 4,250 นี่ทุกคนครับ อุ้ยตอนนี้เนี่ยมีทั้งโพเมทิอุสแล้วก็ซุดเลยนะครับ นี่ซุดใส่หมวกด้วย <laughs> นี่อุ้ยทุกคนทุกคนเฮ้ยเท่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 เฮ้ยท่าการโจมตีเท่มากครับทุกคน เอาซุดมายี่ตูมแล้วก็เอ้ยไม่ใช่โพเมทิอุสแล้วก็ตามด้วยซุดนะครับ วง AOE นะครับก็ยังเป็นทรงกลวยอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าระยะเนี่ยจะไกลขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับบิ๊กมัมนะครับขั้นที่2เนี่ยตีอยู่ที่ 11,695 นะครับ ระยะ 70 แล้วก็ความเร็วในการโจมตี 8.5 วินะครับทุกคน อัพขั้นต่อไปนะครับ ขั้นสุดท้ายจะใช้เงิน 9,500 นะครับ ได้ระยะเพิ่มมา 15 แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ได้ damage เพิ่มมาอีก 10,000 นะฮะ แล้วก็ได้ท่าการโจมตีใหม่ด้วย โอเค กดอัพไปเลยนะครับ 9,500 นี่ทุกคนครับ อัพตันแล้วนะอุ้ย โพเมทิอุสกับซุดหายไปแล้วอะทุกคน ตอนนี้เขาเอาดาบออกมาฟันแทนนะครับ ดาบเขาชื่อว่าอะไรอะครับทุกคน ดาบเขาชื่อว่าอะไรอะครับจำชื่อไม่ได้อะโอเค แล้วก็ตอนนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ถ้าการโจมตีก็จะเอาดาบออกมาฟันแทนนะครับ นี่ นี่นะครับ ปิ้ว <laughs> ก็แค่นี้เลยนะครับ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ เอาจริงๆ โอเค ตอนเนี้ย damage นะครับ อยู่ที่ 21,695 นะครับ ระยะ 85 แล้วก็ตี 8.5 วินาทีนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวตียืนพื้นนะครับ ทุกคนครับ แต่ว่าน่าเสียดายไปนิดนึงนะ เพราะว่าเขาตีพื้นอย่างเดียวครับทุกคน ตีพื้นอย่างเดียวไม่เท่าไหร่นะ มันอัพได้แค่3ขั้นเองอะครับมันอัพได้3ขั้นอัพน้อยมากเลย น่าจะอัพได้เยอะกว่านี้เนาะ น่าจะโหดน่าดูเลย โอเคครับทุกคนนะครับ ก็คือว่า รีวิวบิ๊กมัมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
It's the dream.